ก็สวัสดีครับ สวัสดีพบกับผมอีกเช่นเคยครับ หาแนวกินบ้านๆกับไผ่สีทองเนาะวันนี้ก็พาเพื่อนๆมา ดักกบครับ ดักกบด้วยแงบ แงบนี่ก็ทำเอง สวยมั่งไม่สวยมั่งแต่ก็ถือว่าได้ผลดีครับ โอเค ดักไว้ประมาณ10หลัง เหยื่อที่ผมใช้ก็คือ คู่ปรับกบเขาเลยล่ะครับ ก็คือลูกปลาหมอ ครับลูกปลาหมอ ก็ไปตรงรี่มาก็เก็บสะสมไว้ครับ ก็พอได้อยู่ลูกปลาหมอลูกปลาช่อนก็มีครับ อะไรที่มันดิ้นๆเนี่ยมัน เข้าหมดแหละครับ กบอ่ะ ก็สภาพหมายตอนนี้เนี่ยครับ ข้างหลังผมเนี่ยนะครับ ก็เป็น สระเก่ามั่งอะไรมั่ง เพราะว่า ตอนนี้ กบ เริ่มเข้าย้ายเข้ามาอยู่ที่สระละ เพราะว่านาก็เริ่มเกี่ยวข้าวกัน ผมก็เลยหันกลับมาดักตามสระเก่าตามบึง ตามน้ำมั่งอะไรไปมั่ง ผมก็จะดักบริเวณนี้ครับ ดักไปเรื่อย เดี๋ยวขออนุญาตดักก่อนเลย แถวนี้นะครับ ก็ใส่ประมาณสัก2ตัวครับ ถ้ามันเล็กก็2ตัวของผมนะครับ นี่ครับ2ตัว โอเค ถ้ามันเล็กมากก็3ตัว เพราะว่าถ้ามันกินไปแล้วก็คือจบเลยครับ มันกินมันแล้วก็จบเลยมันก็นั่งเงียบ โอเคครับ นี่ครับดัก ถ้ามันชันๆมากอ่ะเราก็ใช้ เท้าครับ ขอโทษขออนุญาตครับใช้เท้า ลูด ปั่นให้มันเนียน เพราะบางที่มันไม่เรียบเสมอก็เราก็ต้องใช้อย่างนี้แหละครับ พยายามอย่าให้มันรกครับ บริเวณที่เราดัก ไม่ต้องให้มันรกมาก มันจะค่อนข้างดักยากนิดนึง เพราะมันเป็น ลูกรังเก่า โอ้ พอประมาณนี้ครับเรา ถ้าดักน้ำสระน้ำนานี่สระนี่เราไม่เน้นครับ คือว่าถ้าน้ำนานี่เราต้องดูด้วย บางที ชาวนาเนี่ยเขาปล่อยน้ำครับ เราต้องดักเผื่อปล่อยน้ำด้วย แต่ในสระนี่เราดักมาตรฐานได้เลย ยกเว้นน้ำขึ้น ครับ โอเคครับประมาณนี้แล้วก็ หาไม้เสียบสักหน่อย ไม่รู้จะเสียบเข้าหรือเปล่า <laughs> แข็งน่าดูอยู่เหมือนกัน โอ้โห เอาเรื่องแฮะ จะเสียบข้างบนอย่างเดียวก็พอ นี่ครับ ไม่ให้มันไหลลงไป นี่ก็น่าจะอยู่ แล้วก็ หาอะไรมาปกสักนิดนึง ก็ โอเคครับ ประมาณนี้แหละครับ ก็เดี๋ยวผมก็ขออนุญาตดัก สัก 2-3 หลัง แล้วก็จะหาที่ดักไปเรื่อยๆครับ เดี๋ยวมายามพร้อมกันตอนเช้าครับ สวัสดีครับ ก็สวัสดีตอนเช้าพร้อมกันนะครับ ตอนเมื่อคืนก็มาดักไว้ ดักกบไว้ก็ เดี๋ยววันนี้มายามพร้อมกันดูว่ามันจะได้ตัวหรือเปล่า กับเหยื่อปลาหมอครับ คู่ปรับตลอดกาลของกบเขาเลย ไปดูกันครับ ดู <coughs> อันที่หนึ่ง เนี่ยครับ ดักไว้ตามบึงตามสระเก่าๆครับ โอ้ อันแรก น้ำลงไปซะท่านผู้ชม ไม่ได้ครับ ไม่เป็นไร ไปดู ไม่ได้ครับหลังแรก ไปดูอันต่อไปครับ ก็มาดูอันต่อไปครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ครับท่านผู้ชม ปิดก่อน โอ้ ตัวนี้ก็กบใหญ่เลยครับท่านผู้ชมเดี๋ยวก่อน โอ้ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้โห อีตัวนี้มัน เดี๋ยวผมจะให้ดูครับ โอ้ เดี๋ยวครับเดี๋ยวแป๊บนึง โอ้ ตัวนี้ใหญ่จริงๆครับ ใหญ่มาก ตัว เกือบโอ้ นี่เดี๋ยวจะให้ท่านผู้ชมดูก่อน โอ้น่าจะกบเท่าครับ โอ้ย นี่ครับ โอ้ ใหญ่จริงๆครับท่านผู้ชม โอ้ นี่ โอ้ โหจริงๆกำนี่กำไม่มิดเลยครับนี่ โอ้ โอเคครับ ขออนุญาตใส่ถุงตะเคียวก่อนโอ้ใหญ่จริงๆ โอเคมันๆเนาะมันๆวันนี้ เดี๋ยวพยายามอันต่อไปครับ ครับมาดูอันต่อไป เมื่อกี้ได้กบใหญ่มาแล้วตัวหนึ่ง อย่างน้อยก็ไม่ฟาแล้วครับวันนี้ โอ้โห โอ้ยท่านผู้ชมเอ้ย นี่ครับ ดันงาออกครับนี่ โอ้น่าเสียดายนะ โอ้ ผมก็ทำงาไม่ดีด้วยต้องกลับไปทำใหม่ โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ก็ มาดูอันต่อไปครับโอ้โหเสียดายอันที่แล้วดันออก ตัก โอ้ได้กบน้อยตัวหนึ่งครับก็ยังดี ผมต้องกลับไปทำงานใหม่แล้ว นี่ครับ โอเคก็ยังถือว่าโอเคอยู่ ตรงนี้ก่อน เดี๋ยวเราพยายาม อีกอันหนึ่งครับ อยู่ใกล้ๆกันนี่แหละ นี่ครับอยู่ข้างล่างนู่นเลย ภาพหมายมันสวยมากเลยครับ อันนี้ไม่ได้ครับท่านผู้ชม เป็นไร ไม่ได้ปลาช่อนยังอยู่ นี่ก็ได้กบมาตัวหนึ่งเมื่อกี้ นะครับเดี๋ยวไปย่ามมันต่อไป ก็หลังสุดท้ายแล้วครับ โอ้โหดันงาออกไปสัก 2-3 อันครับท่านผู้ชมต้องกลับไปทำงาใหม่ โอ้ย อันนี้ก็ ไม่ติดครับ ไม่เป็นไร ไม่ติด หมายสวยครับ แต่ไม่ติด วันนี้ก็ถือว่าได้แกงอยู่ ต้องกลับไปทำงาใหม่ครับ นี่จำไม่เป็นบทเรียนเลยครับ ไม่ค่อยได้เช็คของ งา ก็วันนี้ได้กบใหญ่มาตัวหนึ่งนะครับ ใหญ่มาก แล้วก็ อู้ ใหญ่จริงๆ ก็ถือว่าโอเคครับ ไม่พลาด พอได้แกงอยู่ โอ้ แต่ก็ดักไว้เยอะตั้ง 10 หลัง <laughs> โอเคครับ